อยู่ต้นบอกใบเรื่องเนี่ยใบไหนเรื่องงวางตัวนี้ดูไม่ดูบนเกศใช่ไหมเนี่ยเกศใช่ไหมเกยใช่ไหมไอเหี้ยในทำงานล่างในในงานบนไอศตรีเหี้ยนี่คืออะไรอ๋อใบฤดูกาลฤดูใบไ,ไม้ร่วงวางไวอเหี้ยศตุลเนี่ย เพราะว่ากบเกลือนี่กบเกลินให้เห็นเหี่ยเกล่เหล่าออล้วดูเป็นไม้ผลิตผลิตมือพลัดผีเหี้ยโดนยัด่งซะต้นที่ขอนแก่นนั่นคือต้นอะไรนั่นคือต้นที่เป็นทางของเครื่องฟ้านั่นคือเครื่องฟ้าเอาเพื่มึงปลูกแล้วไงแล้วมันเกะกะเกะกะตรงที่ว่าอ๋ออย่าให้มันมีในสิ่งนี้เป็นเหี้ยสัลาย นายคนมึงเจ็บชั่วโคตรมั้ยไอ้สัสคือเจ็บที่ชั่วโคตรอะเจ็ดอะไรอะเจ๊กเจ๊กหรือเจ็ดเจ๊กหรือเจ๊กมึงเจ็บมึงเจ๊กไอเฮี่สัสว่ามึงแยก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 โค่เจ๊กโค่ไอ้ือแยกโค่แยกโค่เจ๊กโค่เจ๊กโค่นะครัพ่อแม่งหลักชั่วมึงมีปัญญาเคลียร์ไอ้กับสิ่งนี้ว่าเป็นทางทางของคุพ่อแม่งไอเฮียไอ้สัส ไอ้ยัดแม่งอ้ชาช่วสะกเฮียเลยหลักที่ไรโอ้ยทินกูทินกูพร้อมต,อตายตาเฮียสะพิเด่นพิเพ่เบนดูเค่ไหนดูฟันหนดูฟันเด้ดูฟันเด้ระดระพังนอันังเห็นเหมพิเพ่เบน nó đi kia đi này nó kia này đó nó này he Nó kia này xe he ven Nó kia này he nó kia này đi he ven đi mỏi cũng hang nhưng mỏi này ven เรือว่ายไงนั <Solomon> ่นเป็นในนะครัคิดดูเหอ้ยสัตว์ชาช่วยนี่เลยคือหลักการพวกมึงไงสัตว์ที่ทำอะไรฉันไม่รู้มีชี้เหี้ยเราทางสิ่งที่มึงผลิตขึ้นมาไอคือเราทางที่เป็นปัญหาของสังคมไอ้คือสังคมพวกสังสังอะไรสังอะไรก็สัตว์เหี้ยชาชั่วนะครับให้มึงคิดดีๆอะไรคือแนวทางของคนพ่อนแม่พวกมึงอ่ะครัดูต้นที่เป็นไในนี่อันนี้ก็ร่วงหมดไอ้คือร่วง นดูดูในต้นที่ขอนกันอีกชาต์ช่วยอีกเงี่ยสังเล่นทีอะไรเจ้าองเขามีออก่ทำอะไรเอากุญกบไอ้กันไฟฟ้าไฟฟ้าพ่อไฟฟ้าแม่งสัตว์เล่นกันไฟฟ้าไอ้ยี่มก่อพ่อแม่งอีกชาต์ช่วยสัตว์ไอ้เยี่ชาติช่วยเยี่ห์ขดหนาจีแม่งสัตว์อะไรคือแนวทางที่เป็นโลกของเนี่ยโขดหมาจีแม่งสัตว์ขดหมาจีแม่งเยีย นี่แอะไรก็อมเมลินอันนี้อมเมลินอมเมลินนี่กือด้วยตรงสันเฮียพ่อแม่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งกูกูพ่อแม่งอะไรคืออื้อเยี่ยงไงพ่อออกออกรูเป็นเป็นไม้ต้นกูต้นนั่งออกเหี้ยโลกประเทศมันเหี้ยมันเจ็ดที่มันชั่วอะไรขนาดที่มันมั่วที่ไหนรู้ไหมัหนแบบมั่วที่มันเป็นมั่วสุ่มซุ่มอะไรก็ซุ่ม อะไรคือซูมอะไรคือซูมอะไรคือซุ่มอะไรคือแนาทาที่เราของกองที่สิักฐานอะไรคือที่สิักฐานอะไรคือนเป็นห้องสืบสวนห้องอะไรคือห้องอะไรคือสืบอะไรคือสวนอะไรคือแนวทางที่เรียนรู้เนี่ยความจริงของของความแตกต่างในชีวิตอะทำไมถึงข้าในสิสงนี้เป็นอี่งี่แหลักที่แรใบที่ว่าเอาให้หมูเนี่ยอะไรคือแนวทางที่เป็นระบของเวลาฝนตกดินมันจะได้มีเละมันจะได้เป็นเอ้ ห่อข้าวนี่ก็โยนให้หมูทำไมมันเป็นหลักที่เราว่าไอ้เหี้ยสัตว์ได้หลักเวลาคนทผมอยู่พวกมึงเนี่ยหลักเอาเนื้นางกูมาทีมาอะไรเหี้ยกูมาที่นากูนาที่นาในนาเนี่ยนี่ไงนาเหี้ยนากูนากูเหี้ยถุยเหี้ยสัตว์กดมาสเนี่งสัดวนี่อะไรกันเนาะทางพวกมึงเนี่ยแนวทางอะไรอ่ะเนี่ยกูอายักูไปอายักูไปอาเจียนเหี้ยสัตว์ไอ้สุนี่ไม่ใชเหี้ยกดพ่อแมนี่กันศึกษาพวกมึงเหี้ยสัตว์มีการศึกษาเสียซะ เสกทุกข์วัสกทุกข์วการเช็ดจ๋าคือเมืองอะไรคือเมืองอะไรคือเป็นมูลอะไรคือมูลราคี